ทุกคนวันนี้จะมาในเมนูบ้านๆครับผม แกงปลากระป๋อง ใส่ สายบัวครับผม นี่ใส่เครื่องลงไปแล้วนะครับ แกงแซ่บๆใส่ปลาทู ใส่ปลานิลหน่อยนึงนะครับ ลองทำกินดูนะครับอร่อยมาก เมนูนี้เมนูบ้านๆครับผมเครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้วครับผม ใส่สายบัวลงไปเลยไม่ใช่ไหลบัวนะครับนี่เป็นสายบัว ใส่เครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงก็มี ปลาร้าหน่อยนึง ผงนัวรสดีนะครับ3อย่าง ที่เด็ดอยู่ที่นี่ปลากระป๋องครับผม สายบัวแกงสายบัวใส่ปลากระป๋องโอ้สุดยอดมาก ลองทำกินดูนะครับทุกคน แซ่บๆทุกคน นี่ครับ แกงปลากระป๋องใส่สายบัว ลองทำกินดูครับผม แซ่บแน่นอน ดูครับทุกคนโอ้น่ากินมาก การันตีความแซ่บครับ จากโคตรตำสารคามยำมะม่วงบรบือครับผม